สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินตำซั่วข้าวปุ้นเด้อจ้า กับผักกาดขาวกาดห่อน่ะจ้า เหมือนเดิมจ้า มานำนำกันเนาะพี่น้อง กินไปจั่งซี้ล่ะเนาะ มันอยาก <laughs> จักบักกอกบักหยังนะพี่น้องจ๋า ใส่มื้อนึงมื้อนึงเด้อ ยายปึ่ง ชาแนล แต่ว่าบ่ใส่ปูดอง มื้อนี้ บ่อยากปูดองแหม ขอโทษขออภัย เอามือใส่ลองมันจะค้ำกันนะ มันแซ่บต่างกันบ่ เนาะ ยายปึ่ง ชาแนลมีไฟสิ มีแต่ใดมันหน่อยพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ตึม <laughs> หนักจังไง ผู้สาวนี่ก็มาหนัก บ่หนักก็บ่แล้วพี่น้องจ๋า เนาะ ทำได้แซ่บ เปิดเพลงฟังจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ ก็สิหงายหลัง <laughs> นั่งโต๊ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกันพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ขอบคุณหลายๆ อยากเป็นตาเบิ่งบ่เป็นตาเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งให้ กดให้เนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ
อยู่บามาบิกาละแด เฮานี้แลจากพม่าแคว้นมัณฑะเลย์
เพลงกะเฒ่าคือเจ้าของ
ได้มาพบอาปิวละเด ผู้สาวคนเก๋งามละไมวิไลแต่
ฟังอดใจดี อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องจ๋า จัดให้อยู่ดอก แต่ว่าก็บ่ทันใจเนาะ
ใจไม่ตีล้ำค่า อาปิวละเด จุนจุนโดอยู่โกนามา ผู้สาวไทยจ๋าช่วยเมตตาไอ้หม่องรำพัน อยู่เดียนามา สุยมิวยินพม่ากับไทย มิใช่อื่นไกล พม่าไทยเป็นพี่น้องกัน ณรงค์ลูบิวรู้บิวใจแต่หัวใจอ้ายมัน ฮักสาวประเทศเพื่อนบ้าน ฮักจริงหนอบ่มีล้างลา จูบาโกผู้เจ้าบาองค์ โอชมยงคอยอ้ายก่อนจะย้อนคืนมา อาปิวละเด อ้ายไปมันดาเลกลับมา จากไปไกลตาออก
ไปเอาไมค์ก่อนพี่น้องจ้า บ่ค่อยดัง
จูบาโกผู้เจ้าบาองค์ โอชมยงคอยอ้ายก่อนจะย้อนคืนมา
ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
ปิวละเด อ้ายไปมันดาเลกลับมา จากไปไกลตาออกมีแด่อะไรบ่ลืม ออกมีแด่อะไรบ่ลืม ออกมีแด่อะไรบ่ลืม
โอ้ย พี่น้องจ๋า เผ็ดเนาะ แซ่บ
แหงนดูเมฆฝนบนฟ้า คลึ้มดำคล้ำมา พื้นฟ้าก็มืดมัวมน หัวใจคนหนุ่มมันกลุ้มจนเหลือจะทน เหมือนผืนฟ้าเบื้องบนพยับพยองเพราะลมเปลี่ยนผัน หัวใจตกในเหวรัก เหมือนคนไข้หนัก เธอรักตลอด
แต้มเอาเอง
เมื่อรู้ตัวว่าคุณค่า
ของเจ้าของมีอยู่แล้ว มาชัดหน่อยๆ นึง เลยลองเฮ็ด
เหมือนค่าไม้จิ้มฟัน แหวนเพชรเงินพันค่าเพียงสลึง ปวดใจแท้ๆ แม้มันช่างปวดรวดร้าวพิลึก หัวใจสะอึก หัวใจสะอื้นอยู่อึงคะนึง รักเขาข้างเดียวเหมือนต้นข้าวเหนียวที่ยืนตายนิ่ง น้ำมันท่วมไม่ถึง จึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา ผู้ชาย
ว่าสิจุก็นำโพดพี่น้องจ๋า เลยพักซะก่อนเนาะ
ยังไม่เอาไว้เป็นคู่แนบชีวา เห็นทีจะต้องเข้าบวชเป็นพระหลวงตา แล้วศึกษาวิชาธรรมะธัมโมโท คนอย่างเรา
คันบ่กินกระเทียมบ่แม่นยายปึ่งชาแนล กัน คำใหญ่ กินได้ละพี่น้องจ๋า
มันช่างปวดรวดร้าวพิลึก หัวใจสะอึก หัวใจสะอึก
ขอเป็นคำสุดท้ายเลยเด้อ
คะนึง
สามสี่ห้าคำ
ข้างเดียวเหมือนต้น
เต็มตึงเลยพี่น้องจ๋า
ที่ยืนตายนิ่ง น้ำมันท่วมไม่ถึง จึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา ผู้ชายรูปหล่ออย่างเรา สาว
เหลือครึ่ง
ยังไม่เอาไว้เป็นคู่แน่
ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปนี้คลิปหน้าเบิ่งใหม่ ฟังใหม่ ชมใหม่
จะต้อง
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยายปึ่งชาแนลแหน่จ้า
ศึกษาวิชา
ขอบคุณค่ะ
ธรรมโมโท คนอย่างเรา